容易闻的，好容易闻那个。
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ขึ้นมาเพื่อชะล้างจิตวิญญาณของตนเองนะคะ ภาษาจีน ซีหลิงหุนค่ะ ภาษาอังกฤษ Wash your soul ก็ทางมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ย ต้นไม้ระวัง คนตัวสูงนี่ก็ต้องระวัง เดินก้มๆหน่อยนะคะ这边他们叫西灵魂的地方，看看。哎呀，哦，小小蜥蜴看到了吗？
嗯，
小蜥蜴，
嗯，
看到小蜥蜴了吗？
哪呢？
这走了。
哦，刚才我看见了。